สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะพามาดูอ่าเจ้าต้นนี้นะคะ หลายๆคนก็รู้จักหลายๆคนก็ต้นอะไรเนี่ยเนาะ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆจะไม่รู้จักแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นสะเดานะคะ ที่ว่าเราเอาไปทำเอาช่อดอกของมาเขาเนี่ยเอาไปทำสะเดาน้ำปลาหวานกันนะคะ นี่เลยค่ะเราจะใช้ช่อขนาดนี้นะ เอาไปลวกทำปลาหวานสะเดากันกินกันนะคะ แล้วก็จะได้กินแค่ปีละครั้งเองนะคะสำหรับสะเดาเนี่ย ก็คือเขาจะได้ออกช่อออกดอกแบบนี้นะคะ แค่ช่วงพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราช่วงประมาณสามเดือนเนี่ยนะช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะ นะเราจะได้กินแค่สามเดือนนี้เองนะ และ ใบกลางแก่กลางอ่อนของสะเดานะคะ ใบที่แบบไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากเนี่ยนะคะ เราก็ยังเอาไปหมักนะคะ เขาจะมีกรรมวิธีการหมักของเขานะ แล้วเอาไว้เดี๋ยวพี่เดือนจะมาบอกในคลิปถัดๆไปนะ เพื่อที่ว่าเอาไปทำเป็นยาฉีดไล่แมลงได้ด้วยนะคะ เวลาเราปลูกผักปลูกข้าวปลูกอะไรพืชไร่พืชสวนของเราเนี่ย เราสามารถเอาใบสะเดาพวกนี้นะไปหมักแล้วผสมน้ำฉีดไล่แมลงได้ด้วย ประโยชน์ของเขามีมากเลยนะคะ ส่วนต้นเนี่ยนะคะ ต้นของสะเดาเนี่ยก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งพอประมาณเลยนะ เราก็จะไปทำสิ่งปลูกสร้างได้ อย่างพวกอ่ะทำเสาทำเพิงทำคานอะไรพวกเนี้ย นะคะ เราก็จะใช้ไม้สะเดาเอาไปทำได้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ยังเป็นร่มเงาเพราะสะเดาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ทรงพุ่ม เป็นต้นใหญ่นะทรงพุ่ม เราก็ยังให้ร่มเงาได้ด้วย และนี่นะคะคือใบของเขาก็เนี่ยก็จะเป็นใบลักษณะเลี้ยงคู่นะคะ ใบลีลียาวๆแบบนี้นะ ออกยาวมาเป็นคู่คู่คู่แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือประโยชน์ของต้นสะเดานะคะ มีมากมายเลย ยังไง ท่านผู้ชมก็ลองลองไปหามาปลูกทิ้งๆไว้นะ ตามมุมบ้านท้ายไร่ท้ายนาของเรา กินได้ด้วย มีประโยชน์ด้วย ยังไงพี่เดือนฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ